สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับช่องนี้เพจนี้จะไว้ลงเกี่ยวกับการเดินทางค่ะ
สำ ก็
หรือว่าเบื้องหลังของการเดินทางไปทำงานไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะแบบนานๆทีได้ลงคลิป เพราะช่วงนี้งานก็โดนยกเลิกแล้วก็เลื่อนเยอะมาก
งาน
นี้ก็จะเป็นงานของวันที่ 1 ธันวาคมค่ะ 2568 บ้านนาคานหัก
บ้าน
ตำบลชุมแสง อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะ เป็นงานรถแห่ไทยรถแห่นะคะ แห่แบบงานอุปสมบทค่ะ แต่งานนี้ไม่ได้แห่ไปวัดนะคะ แห่แบบอ้อมบ้านแล้วก็มาจอดเล่นที่บ้านเจ้าภาพเหมือนเดิม ช่วงเย็นๆเขาก็จะมีหมอรำนะคะ ส่วนเราก็เล่นตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง
ค่ะ
6 โมงเย็น เอ้ยไม่ใช่สิ 4 โมงเย็นนะคะ 3 ชั่วโมงค่ะตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่กำลัง
ค่ะ
check sound แล้วก็แม่ๆเขาก็เต้นอย่างเต็มที่เลยนะคะเล่นประมาณ
จอด
3-4 เพลงค่ะ ได้เวลาแห่ออกมาค่ะ
ก็
คนเยอะมากๆเลยไปชมเสียงสดๆกันนะคะ
เดี๋ยว
จะได้เห็นถึงบรรยากาศค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สนุกมากๆ คลิปก็ดีเวอร์ปังๆค่ะ ตอนนี้นะคะ แห่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็มาจอดเล่นนะคะ แถวแถวบ้านเจ้าภาพเลยค่ะ ก็แบบว่ามีแถมให้เจ้าภาพประมาณ 10 นาที 15 นาทีนะคะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ก็เดินทางออกจากบ้านเจ้าภาพกว่าจะเอารถแห่ออกมาได้คือยากมากๆเลยนะคะ เส้นทางก็ค่อนข้างแคบแล้วก็กิ่งไม้เยอะมาก ใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะ ก็มาจอดเอาของลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีใด ๆ ทั้งสิ้น เป็นการแบบว่าลงจากรถแห่ก็มานั่งรถตู้กลับบ้าน และมางานที่ร้านไทยลำต่อนะคะ ก็จะประจำร้านอยู่ที่นี่เลย ถ้าไม่มีงานนอกนะคะ เจ้าของเดียวกันกับไทยรถแห่ค่ะ